สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางน้าเมาคนพิเศษนะครับมื้อนี้เพิ่นได้แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นวันศีลใหญ่เพิ่นเขียนเลขให้หมอรวยนะครับแล้วก็วงปากกาแดงให้พร้อมเข้าไปติดตามนะครับว่าเพิ่นวงตัวใดหมอรวยพ่อน้ำเมานะครับ คนพิเศษเพิ่นมาตาไปทางใดบ่รู้นะครับเฮ็ดงานมากำลังจะไปเฮ็ดงานนะครับก็เลยให้น้าเมาเล่าเขียนแนวทางให้แน่นะครับงวดนี้ก็ได้นะครับบ่รู้ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะนะครับกำลังเขียนเลขคำนวณเพิ่นให้อยู่ <laughs> เลขสูตรเพิ่นเด้เขาเอิ้นเลขหยังไงเมาเขาเอิ้นเลขหยัง
เอ้ย
เขาเอิ้นเลขหยังเนี่ย
เอ้ย
เลขกำลังวันบ่
บ่เขียนไว้
โอ้เรียกมักบ่
เออ
เรียกมักมาครับน้ำเมากำลังเขียนให้เด้อพี่น้องนะครับกำลังเขียนเลยพี่น้องลายมืองามเลยพี่เมาได้หลายตัวเห็นเนาะ อืมมากำลังเขียนครับ อืมเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นนะครับ อืม อืมเอาอืมเพิ่นกำลังนับแต่จะโควงให้นำเลยเมาเอาตัวใดตัวมัก
ฮัลโหลค่ะ
นะครับ เอาซี่นะซื้อตัวใหญ่ซื้อตัวใดตัวใหญ่ซื้อตัวไปจะได้เงิน
หนึ่งห้าศูนย์
อืม
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งหาศูนย์หมดตัวนานะ
เออหนึ่งห้าศูนย์
อ่า
สองหกสามสามหกเจ็ดสี่หกห้าหกห้าหกหกสามหกเจ็ดสามห้าสามสี่ห้าสี่ห้าหก
อืมมักตัวใดก็โมนี่มามัก
มักเบิดนี่นะ
มักวันนี้ได้ป่ะ
เออ
เอ้บ่บ่บ่ล็อกให้ได้ป่ะ
เออ
ครับบ่ล็อกให้ได้พี่น้องนะเมา
เกี่ยวซื้อเอา
ซื้อเอาเด้
เดี๋ยวต้องเกี่ยวซื้อรับเอา
ซื้อลักเอาเนาะครับเนาะเพิ่นว่าตัวแรกมันหนึ่งห้าศูนย์เด้อพี่น้องเพิ่นว่ามันว่า เป็นเจ็ดนะครับหนึ่งห้าศูนย์ สองหกสามสองหกเก้า สี่ห้าหก ห้าหกห้าหกสามหก เจ็ดสามห้า สามสี่ห้าสี่ห้าหก เฮ้ยพี่น้องเขียนหลายปานนี้ข่อยซื้อตัวใดเนาะบัดนี้นะ แล้วก็ว่าชี้ข่อยแน่น่ะ ชี้มักให้น้ำแหนมหลายพอดเอาขีดขีดขีดวงกลมมันจักตัวเนี่ยเอา เดี๋ยวตัวเดียวซี่มันหลายพอด วงวงวง วงตัวหนึ่งก็ได้สองตัวก็ได้ กำลังกินนะครับขัดจังหวะเพิ่น <laughs> วงให้แน่โอ้มันหลายคนเอฟซีซื้อน้ำมาไว้ได้ป่ะเนี่ย มักตัวได้วงไว้ เนี่ยก็วงหมดอีกแล้ว <laughs> โอ้แสดงว่ามักเบิดอีกเรื่องวันนี้พี่น้อง ซื้อไว้บ่ละเฮา <laughs> ขนาดหลายเลยเอาขีดวงให้นะขีดขีดวงให้นะวงขีดถูกให้นะว่ามักตัวใดขีดถูกก็ได้ให้มัก
อืม
เออ โอ้ซ้ำนั่นบ่
เออ
เอาเอาไปมากพอดีแล้ว <laughs> นี่พี่น้อง
นี่เป็นตัวเลขนะครับที่น้ำเมาเขียนให้นะครับเมาเลย
เพิ่นจะเอาตัวใดก็ได้
เออตัวใดก็ได้
ก็
อืม
ขยายให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับลองตีใส่กันนะครับ
อืม บ่ขีดถือให้แน่บ่จักตัวเอาเรียกตัวหนึงให้แน่
มักตัวใดเป็นตัวใดนะครับแต่ว่าเพิ่น ให้เพิ่นวงให้นะครับเพิ่นวงให้สามตัวนะครับ ปากกาแดงวงเด้อพี่น้องเดี๋ยวลองไปเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นวงตัวใด งวดนี้หลายตัวแน่เด้อพี่น้องนะครับ อาการเพิ่น บ่ขึ้นนะครับเพิ่นบ่ขึ้นวันศีลคักเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยเขียนให้ได้หลายตัวแน่นะครับงวดนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งดูสิถ้าตอนเพิ่น ขึ้นก็ได้เด้อพี่น้องนะตาม วัดศีลใหญ่งวดนี้เพิ่นบ่ขึ้นนะครับ เป็นอาการปกตินะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เขียนให้ประมาณนี้นะครับเพิ่นปกติเพิ่นก็เขียนให้อยู่เด้อนะครับสำหรับน้ำเมา
ตัวเราจะจะมักแล้วจะมักตัวใดบ่ค่อยเล่น
เจ้ามักอันไหนที่สุดเจ้าวง
วงอันเดียวบ่ค่อย
รักเดียว
เออไปแล้วอ่านกูไปซื้อ
เออนั่นละ
เอออ่ะ
เงินไปสอบโทรศัพท์มาสี่ร้อยห้าสิบ
หมดไป
ไปซื้อของเซเว่นมาดีสามร้อยบาทมันเกือบเก้าร้อยก็เลยมาซื้อเลย
เอาสำนันละ เออเพิ่นเราเรียกให้แล้วเด้อพี่น้องนะเมา
ไปตัว
อืม
หกสามหกเจ็ดสามห้า
อืมจะเรียกเก่าเนาะ
สามหกเจ็ด
มันรักเก่าหลายหน่อยเนาะ
สามหกเจ็ด
อืม
หกสามหกเจ็ดสามห้า
ลองเด้อพี่น้องนะเมาเรา พงปากกาแดงให้แล้วนะครับประมาณนี้แหละแนวทางเพิ่น ให้โชคให้มาน้ำน้ำเมาเด้อครับเด้อเฮงๆปังๆนอนนี่น้ำเมาวงให้แล้วสี่รถเอาตัวใดก็ได้ตัวเป็นตาได้เงิน เอาวัตถุตัวร้านบ่ไหวเด้อ เอฟ ซี
เจ็ดห้า เรียกกันยังอีกจังมือ
งวยหลายมือได้นะมองหัวเนื้อแต่ นั่นหนึ่งหัวแต่ต้องวันหนึ่ง
เรียกให้เจ้าครูแน่ไอ้เมา
เออ แต่ก็ให้ข่อยหลายหลายเอฟซีข่อยบ่มีเงินซื้อ
เจ้ามาคู่ใดที่สุดบอกมาคุณดู
วันที่เออ
เออ
วันที่สิบหกจี
หนึ่งหนึ่งมีหนึ่งสิงหา
วันที่ห้า
เออหนึ่งสิงหาได้เลยออก เพิ่นเด้อพี่น้องมันกำลัง มันกำลังเขียนคนเขียนให้นะครับเป็นเลขจักกู เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเก้าเลขสามตัวเก้าชุดนะครับแล้วเขียนให้ อืม แต่ถามได้เราก็บ่บอกว่าตัวใดตัวละมัก เรียกเอาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ หัวรวยกะกุ้มควาเล่าเน้นให้เราบ่เน้นจักตัว อืม อืม โอ้เลขลักเก้า
เลขเก้าหลัก
เลขเก้าลักกันนะ เลขเก้าลักนะครับสามตัวเก้าลักอืม อืม สามตัวโอ้ลักสามตัว วันนี้เพิ่นให้เลขเก้าลักสามตัวเท่านั้นนะครับไม่หลาย ให้เก้าชุดนะครับ แต่ว่าตัวเน้นเนี่ยบ่ทันได้มีอยู่ แต่ว่ามีตัวเน้นขอเลขตัวหน้าอ้าวแต่ละขอบคุณหลายๆครับเรียกเอาแต่ดวงไว้เนาะ
เออ
แต่ตะดวงเด้อเพราะว่าขอได้เพิ่นก็บ่ให้ตัวหลัก นะครับเบิดทั้งเบิดมีอยู่ เพิ่นว่าเลขรางวัลวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด เลขเก้าหลักสามตัวเพิ่นว่านะครับ ขออนุญาตอ่านเด้อพี่น้องนะครับเพื่อว่าพอได้ยินเพิ่นอ่านให้ฟังอยู่นะครับพ่อเบิ่งพ่อเดาออกอยู่เนาะ หนึ่งห้าศูนย์ครับสองหกสาม สามหกเก้าสี่ห้า สี่หกห้าหกห้าหก หกสามหก หกสามห้า สามสี่ห้า สี่ห้าหกอ๋อเลขกลุ่มเดียวกันนะพี่น้องนะ ล่องให้มาจับจุดดีๆในเลขกลุ่มเดียวกันเบิดนะครับ ก็เป็นเลขบ่หลายตัวดอกพี่น้องแต่ว่าเป็นเลขกลุ่มเดียวกัน สำหรับแท่งมาทางของน้ำเมาในวันนี้นะพี่น้อง วันนี้เป็นวัดศีลใหญ่นะครับน้ำเมาเราก็เขียนให้ ขอตัวเน้นเราก็บ่เน้นให้เรามักสู่ตัว เป็นเลขเก้าหลักของน้ำเมาในวันนี้นะครับเด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรถจะไปคัดให้เด้อสำหรับแนวทางนะครับ เดี๋ยวจะคัดขึ้นหน้าจอให้เด้อว่าเราเขียนตัวใดแท้ตัวงาม ตัวเน้นๆของเราตัวเน้นว่ามี มีแต่ตัวมัก <laughs> เราบ่คัดให้ว่าตัวใด มักตัวใดเราบ่คัดเลยว่าเราเขียนเก้าหลักเลยนะครับ ราคาลอตเตอรี่ว่าน้ำบ่อะไรปะนะ
เอาบ่ทันได้ไหว
<laughs> โอ้ยเด้อ อ่าขอบคุณน้ำเมาหลายๆเด้อนะครับสิแบ่ง
อยู่ดอกตัวละห้าบาทเลขสามตัว
เออเออ เออนะครับ
ตักกินโลด
น้ำเมาเราก็ นี่เป็นวันศีลนะครับน้ำเมาเราก็เขียนเลขให้ มารวยกัดตามหาเราขี่รถหาเบิดมือเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอฟ ซี หลายคนบอกว่านำน้ำเมาให้แน่ในวันนี้นะครับ หมอรวยก็พยายามนำหาเบิดมือมื้อนี้ หัวแต่พ่อกันนี่แหละพี่น้องจนบ่ายสองบ่ายสามนะครับหัวแต่พ่อเพิ่น นะครับพ่อเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นเขียนให้ หมอรวยสิคัด เดี๋ยวสิเขียนให้ใหม่นะครับทั้งเบิดเลย
การมันไหลคุณไหม
ครับเขียนทำไมไม่เบิดนะครับขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าตามใจ
เพื่อเป็นแนวทางสำหรับน้ำเมานะครับ เพิ่นบ่เน้นให้เอา
เออ
เอาน้ำเมา
ตัดตัดสอง
จับลอตเตอรี่จักใบเนี่ย
แถวลอตเตอรี่จักใบนะ
ลอตเตอรี่
เออ มังกันได้
ว่าจะไปซื้อ
นี่ไปเรียกน้ำพญวิทย์ก็ได้
ลอตเตอรี่จักใบนี่ว่า
เอาไม่เพิ่นเรียกแค่ในในวิทย์
เดี๋ยวจะเลขชุด
เด้อเอาเอาชุดก็ได้
จับให้หมอรวย
เออเรียกกันนะ
เรียกว่า
เออเรียกใบหนึ่งให้ผม
เดี๋ยวใบหนึ่ง
เออเดี๋ยวเรียกคู่หนึงละเรียกซี่เอาก็ได้เดี๋ยวผมซี่เอาโจกเอาก็ได้
รักใดนี่
เดี๋ยวถ้ามักแล้วมักเนี่ยมาเนี่ยมามักตัวไหน
ได้เจ้าก็จับอันนั้นเราให้
อืม
เอาโศกน้ำเจ้าไหม
เรียกไปล่ะเอาสิรถเออ
ใบเดียวติ
เออไปเดี๋ยวอะไรซี่จะได้บอกรถคอยก็ได้
ลาดึงออกเลยเป็นชุดนั่นน่ะ
อืมเนาะ
เอออันไหนหนึ่งหนึ่งวะ
เออ
โอ้หนึ่งหนึ่งสอง
เออ
เอานี่วะ
เออ
อ่าเดี๋ยวผมดึงเอาดอกอ่าครับขอบคุณหลายเด้อเงี้ยมาเด้อ
เออ
อ้าวขอบคุณครับใส่ซีเอาซีไหมนะเออเก้าหนึ่งสองเนาะ
มันเป็นอุ้มไว้นี่ติ เออ
เอาเก้าหนึ่งสองอ่าขอบคุณหลายเด้อเดี๋ยวเราดึงเราเดี๋ยวผมดึงเอาดอกอ่าโอเคขอบคุณครับโอ้เก้าหนึ่งสองเด้อพี่น้อง
ที่ออกตัวกลับติรวย
จักหนึ่งวะเออ
ศูนย์เจ็ดหกข้างหน้านะ
เก้าหนึ่งสองอ้าว
พ่อใหญ่เมามาให้โศกเราให้โศกเด้อพ่อใหญ่เมา
ช่วงมันเด้อพี่น้องเก้าหนึ่งสองนำเอาหยิบลอตเตอรี่ให้ออกสามตัวหน้าสองตัวท้ายก็ได้นะครับครับว่าแน่อาจจะเป็นตัวท้าย